ไปเล่นเกมดีกว่า เปิดคอมแป๊บ นี่ไงอ๋อ โอเค ปุ๊บเดี๋ยวปัก โอ้ยดาวน์โหลด โอเคเล่นด่าน murder เข้าไปเลยวู้ฮู้ ครั้งรอบนี้เราต้องชนะแน่เลย สี่อย่างทำให้คนหัวร้อนหนึ่ง ต้องได้เป็นฆาตกรแล้วล่ะ เฮ้ยได้เป็นจริงด้วยว้าว ไม่แกไม่มีสิทธิ์เป็นฆาตกร เอ็มต้องมีตั้งแต่กับผม สอง โดดหนึ่งโอเค โอเคอยู่ในกล่องนี้ฮะไม่ใครชนะมันอยู่ในกล่องเพื่อนโอเค เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วค่ะเฮ้ย สาม ชิบชิบชิบเฮ้ยเพื่อนเอาด่านนี้ ด่านนั้นแน่ไม่เนียบ อี ไม่เฮ้ยนายเป็นฆาตกรดิถือมีดดิพร้อมตายเนี่ย สี่ฉันจะฆ่าแก easy 1-1ไหม ไม่ไอ้กากฮ่าฮ่า easy อะไรของมันวะ อะไรของแม่งจบแล้วจ้าจากนั้นเด็กชายคนนั้นก็เสียใจมากคอมของเขาได้พังลงไปด้วยฝีมือของเขาเองสุดแสนใจ